สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับผมคนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม All Star Tower Defense นะครับผม ตอนนี้ครับมี code ใหม่มา คือ code Halloween สองพันยี่สิบสอง ที่ผมพิมพ์มาตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะได้ตัวละครฟรีหนึ่งทีนั่นก็คือ Ice Queen Hollow นะฮะ เหมือนจะเป็นลูเคียจากเรื่อง Beast เทพมรณะนะ โอเคเราจะมาลองดูตัวละครกันนี้เลยครับ โอเค ตอนนี้เราเข้าเกมมาแล้วนะครับ โดยค่าวางตัวนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยนะฮะ โจมตีแบบโคลน เอ แอล อี นะครับ ก็คือเริ่มต้นมา damage ก็ หนึ่งพัน นะ โจมตี เจ็ด วิระยะประมาณเก้า ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ แล้วก็ดูท่ากันนะครับ เฮ้ยขอโทษครับ พอดีลืมเปิดเอฟเฟกต์ก็เดี๋ยวลองไป ดูกันใหม่นะ ช่วงนี้ก็เบลอๆหน่อยนะ ลืมใส่ off มาให้อีกแล้วใส่ off ผิดอีก เออวินก็ไม่ได้ใส่ off อีก โอ้ย ช่วงนี้ขอโทษด้วยนะครับ ที่ช่วงนี้เบลอหน่อยแล้วก็ลงคลิปช้า โอเค เรามาดูเอฟเฟกต์กันเลยครับ น่าจะเป็นน่าจะ freeze ด้วยมั้งไม่แน่ใจ โอเคครับ เป็นการโจมตีแบบ เป็นคลื่นการน้ำแข็งสร้างหัวใจครับ ก็คือแล้วก็โจมตีใส่ศัตรูนะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ขั้นแรกอัพเงินใช้เงินหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพลังโจมตีเพิ่มเจ็ดพันห้าครับ ขั้นที่สองใช้เงินหมื่นหนึ่งพลังโจมตีเพิ่มหมื่นหนึ่งเปลี่ยนท่าครับ ชื่อว่าไอวอล มาดูเดี๋ยวรอผมอัพแล้วก็มาดูท่าดีกว่า ซึ่งวงก็จะกว้างขึ้นนะ โอเคครับ โอเคครับ ตัวท่าก็เป็นการลดน้ำแข็งแล้วก็ยิงหัวใจเหมือนจะเป็นกำแพงน้ำแข็งนิดหน่อยนิดหน่อยมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ งงกับเอฟเฟกต์อยู่ โอเคครับ ขั้นต่อไปใช้เงินสองหมื่นระยะเพิ่มสามสิบ damage เพิ่มหมื่นห้าเพิ่มท่า Ice Heart ครับ หัวใจน้ำแข็ง โดยเปลี่ยนการโจมตีเป็น Circle เอ แอล อี นะโอ้อัพไม่กี่ขั้นนะ ระยะก็ประมาณแปดสิบ เนี่ยท่าโจมตีโหเป็นการกระหน่ำโจมตีนะโห lag มากเลยครับเครื่องผมรับไม่ไหวแล้วนะ โอ้โห lag จริงๆอ่ะ พูดเลย lag จริงๆ lag จริง แล้วก็น่าจะน่าจะ freeze ด้วยนะเดี๋ยวลองผมลอง buff ก่อนดีกว่า อืมว่า damage อยู่เท่าไหร่ นี่เออร์วินยังไม่ได้ใส่ off นะครับ แล้วก็ลูเคียนุผมไม่แน่ใจว่าใส่ off หรือเปล่า ถ้าใครแน่ใจช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปนะฮะว่าใส่ off ได้หรือเปล่า ถ้าใส่ได้ก็จะเป็นตัวที่ถือว่าใช้ได้นะสำหรับมือมือใหม่น่าจะมือใหม่น่าจะใส่ได้แหละ damage อยู่ที่เก้าหมื่นสามนะ เกือบเกือบแสนนะใส่ off เนี่ย เรามาลองเพิ่มเลือดครับเพิ่มเลือดสักประมาณแสนแสนหนึ่งแสนหนึ่ง โอเคครับ เพิ่มเลือดนะประมาณแสนสามนี่โจมตี ไม่แน่ใจว่าฟรีหรือเปล่าครับดูก่อนดูก่อน เดี๋ยวขออีกทีนึงนะครับ ขออีกทีนึงเพื่อความชัวร์ น่าจะแช่แข็งแหละผมว่า ก็เหมือนลูเคีย อ๋อครับ ใช่ครับ ฟีดฟีด โอเค ถือว่าเอฟเฟกต์การยืนของมันก็ถือว่าดีเลยนะฮะ ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ เอาไว้ลง story ช่วงแรกดีนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าจะเป็นอะไร สวัสดีครับ